คุณกำลังฟัง Pop Culture Podcast เหตุใดนายกจึงไม่ควรพูดนะจ๊ะในขณะแถลงการณ์ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม ป๊อป ณัฐวุฒิ แสงชูวงศ์ ซี ซี โอ ของแบไต๋ และนี่คือ Pop Culture Podcast เรามาถึง episode ที่สี่กันแล้วครับ วันนี้ผมจะชวนคุยเรื่องคำลงท้ายนะจ๊ะ ที่ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องทั่วไป แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันสำคัญมากครับ โดยเฉพาะกับคนที่มีตำแหน่งเป็นผู้นำ เมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคงได้เห็นข่าวที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แถลงการว่าไม่มีการล็อกดาวน์และก็มาตรการอื่นๆเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ผมขอไม่วิจารณ์เรื่องนโยบายเปิดๆปิดๆของรัฐบาลละกันนะครับ เรื่องนั้นปล่อยให้คนอื่นเขาวิจารณ์กัน แต่สิ่งที่ผมจะชวนคุยในวันนี้เป็นเรื่องการพูดจาและกริยาท่าทางของท่านนายกในขณะแถลงการณ์ โดยเฉพาะการลงท้ายว่านะจ๊ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงกัน ถ้าเราตั้งคำถามว่าแล้วทำไมนายกถึงพูดนะจ๊ะไม่ได้ล่ะ มันผิดตรงไหน ก็ฟังดู friendly ดี ทำให้อารมณ์ดีบรรยากาศไม่ตึงเครียด คือก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแถลงการณ์คือการออกมาอธิบายชี้แจงเหตุการณ์หรือประเด็นสำคัญอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน ย้ำนะครับว่าอย่างเป็นทางการ ซึ่งมันต่างจากการสนทนาทั่วไปหรือการให้สัมภาษณ์ อีกเรื่องก็คือบุคคลที่กล่าวแถลงการณ์เนี่ยคือนายกรัฐมนตรีคือผู้นำประเทศ ดังนั้นจึงจำเป็นครับที่จะต้องมีบุคลิกที่น่าเลื่อมใส การพูดการจาที่น่าเชื่อถือมีความหนักแน่น โดยเฉพาะในสถานการณ์บ้านเมืองที่ตอนนี้น่าจะเรียกได้ว่าวิกฤตจากโควิด สิบเก้า มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน รวมทั้งยังมีผู้ติดเชื้ออีกมากมายที่ รอเตียงรักษา วัคซีนก็ไม่เพียงพอ คนตกงานก็เพียบ หลายธุรกิจก็พังคลืนไปตามๆกันจาก นโยบายล็อกดาวน์ทิปของรัฐบาล ถ้าตัดเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อายุอานามตอนนี้ก็หกสิบเจ็ดปีแล้ว ถ้ามองท่านเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ก็น่าจะเหมือนคุณพ่อหรือคุณปู่ในครอบครัวเรา ก็ลองนึกดูแล้วกันว่าเวลาพ่อเราพูดจายังไง ปู่เราพูดจายังไง อีกอย่างที่หลายคนรู้กันดีก็คือ ท่านเป็นนายกเลือดทหาร การพูดการจาก็เลยออกมาห้วนๆ กริยาท่าทางก็ผงผาง ไม่ได้สุภาพอ่อนน้อม พูดง่ายๆว่าไม่ได้มีมาดที่ดูสุขุมเหมือนผู้นำประเทศที่เราเคยเห็นมา ทีนี้เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย เวลาท่านนายกอารมณ์ดีเนี่ย ท่านจะพยายามพูดจาเล่นกับนักข่าว มีการกระเซ้าเย้าแหย่และใช้คำลงท้ายว่านะจ๊ะ เพื่อ ให้บรรยากาศผ่อนคลาย และท่านเองอาจจะอยากให้นักข่าวมองว่าท่านเป็นมิตร แต่ผลที่ออกมาได้เนี่ยมันตรงกันข้ามครับ เพราะอย่าลืมว่านี่คือแถลงการณ์เรื่องคอขาดบาดตายของประเทศที่คนทั้งประเทศจับตามองอยู่ มันก็เลยดูเหมือนท่านล้อเล่นในเรื่องที่สมควรจะจริงจัง ไม่ใช่แค่การพูดลงท้ายนะจ๊ะอย่างเดียวนะครับ ที่ทำให้ดูไม่น่าเชื่อถือ แต่การตะโกนแซวนักข่าว เธออย่างนั้นเธออย่างนี้ หรือ ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะทำ รวมไปถึงกริยาท่าทางการ ชี้ไม้ชี้มือชี้นิ้ว ล่าสุดก็มีการชูสองนิ้วที่ท่านบอกว่าเป็นเครื่องหมาย Victory ที่แปลว่าชัยชนะ ทั้งที่ ประเทศเนี่ยกำลังวิกฤต ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเกิดขึ้นเลยในการแถลงข่าวสำคัญที่คนทั้งประเทศเฝ้ารอคอย หลายคนคงเคยได้ดูข่าวต่างประเทศ เวลาที่ประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยขึ้นแถลงการณ์ ลองนึกภาพว่าเป็น ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็ได้ เขาก็จะใส่สูทเท่เลยเดินขึ้นเวทีไปที่โพเดียม มีไมค์อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็พูดจาออกมาเป็นแถลงการณ์ที่ดูมีการเรียบเรียงถ้อยคำมาแล้วเป็นอย่างดี ผ่านกระบวนการความคิดความอ่านมาแล้วจากหลายฝ่าย ซึ่งบางครั้งเนี่ยเป็นลักษณะที่เหมือนพูดเอง แต่บางครั้งเนี่ยก็ก้มหน้าก้มตาอ่านเอาเลย อ่านแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาเป็นพักๆ คือให้เห็นเลยว่าอ่าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ยกมือถามคำถาม นั่นแหละครับ ผมว่าเป็นการแถลงการณ์แบบที่ควรจะเป็น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับการแถลงการณ์ของนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ย นอกจากจะพูดจาแบบไม่มีสคริปต์แล้วเนี่ย ยังใช้คำที่ไม่เป็นทางการอย่างนะจ๊ะ เธออย่างนั้น ฉันอย่างนี้ หยอกล้อกับนักข่าว ซึ่งตรงนี้แหละผมก็งงนะว่าผ่านมันหลายปีมากแล้วที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ไม่มีใครในรัฐบาลอยากปรับแก้ตรงนี้เลยเหรอ เพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนมากๆของนายก อย่างที่บอกว่าผมขอไม่พูดเรื่องการทำงานละกัน แต่ว่าหลายครั้งมากที่ท่านมาพลาดในการแถลงการณ์ แล้วก็กลายเป็นคลิปตลกต่างๆนานา คนเอาไปล้อเลียนเป็นมีมบ้างเป็นอะไรบ้าง คือก็งงว่าทำไมไม่มีใครอยากแก้เรื่องนี้ คือนายกพูดไม่เก่งเนี่ยไม่ผิดนะครับ ถ้ารู้ตัวว่าพูดไม่เก่งเนี่ยก็ต้องมีสคริปต์ อ่านตามสคริปต์ไปเลย หรือว่าซักซ้อมเอาไว้เลยว่าจะต้องตอบอะไรบ้าง ถ้ามองง่ายๆเห็นภาพเนี่ยก็เหมือนกับสมมติดาราคนหนึ่ง เวลาเขาต้อง ไปโชว์ตัวที่งานเปิดตัวสินค้าอะไรเนี่ย ผู้จัดการจะต้องบอกเลยว่า ต้องตอบคำถามแบบนี้ พูดแบบนี้ ตรงนี้ตอบได้ ตรงนี้ตอบไม่ได้ จับสินค้าได้ไหม เดินยังไง ต้องเตรียมซักซ้อมเอาไว้หมดทุกอย่าง ที่สำคัญเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย ถ้าใครได้ดูการแถลงการณ์เมื่อวันศุกร์เนี่ย จะเห็นว่าระหว่างที่ท่านนายกพูดอยู่เนี่ย จะมีบุคคลเดินเข้ามากระซิบที่ข้างหูท่านนายกว่าให้พูดอะไรสักอย่างหนึ่ง คือขอโทษนะครับ ต่อให้เป็นการกระซิบเนี่ย ถึงแม้เสียงมันจะเบา แต่ว่ามันมีไมโครโฟนอยู่ มันก็เลยเข้าไปในไมโครโฟนว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่ การเดินเข้ามากระซิบเนี่ยมันเหมือนการบอกบท มันเลยยิ่งทำให้ท่านดูแย่เข้าไปใหญ่ เพราะมันเหมือนการเข้ามาบอกบท การเดินเข้ามากระซิบที่ข้างหูเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ หรือว่าเรื่องด่วนจริงๆเท่านั้นครับ ที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดวันนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีท่านนายกแต่อย่างใดครับ แต่อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านเห็นว่าการพูดจาการเลือกใช้สรรพนาม การใช้คำเรียกตัวเอง การใช้คำลงท้าย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะกับภาวะของผู้ที่เป็นผู้นำ ผมไม่ได้หมายความว่าหัวหน้าบริษัท ประธานบริษัท หรือคนตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยจะพูดจาจ๊ะจ๋าหยอกล้อเล่นกับลูกน้องเพื่อนร่วมงานไม่ได้ ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงพักเบรกไปเอาท์ติ้ง ทักทายกันส่วนตัว คือแต่ไม่ใช่ว่ากำลังคุยเรื่องงานที่เป็นทางการอยู่ หรือประชุมจริงจังซีเรียส ก็มานะจ๊ะใส่ มันจะทำให้ความน่าเชื่อถือเนี่ยลดน้อยลงไปทันทีครับ ผมขอยกตัวอย่างใกล้ตัวก็แล้วกัน อย่างตัวผมเองเนี่ยตำแหน่ง ซี ซี โอ ใช่ไหมครับ ส่วนคุณหนุ่ยพงศ์สุขเนี่ยก็ตำแหน่ง ซี อี โอ ถ้าว่ากันแล้วเนี่ยคุณหนุ่ยก็ตำแหน่งสูงกว่าผมในองค์กร แต่เราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน คือสามารถพูดมึงกูใส่กันได้เลยในบางครั้งเนี่ย แต่พอเวลาเราสองคนอยู่ในการประชุมเนี่ย เราจะใช้สรรพนามว่าคุณผมอยู่เสมอ เพื่อเป็นการให้เกียรติกัน ซึ่งผมก็ชอบนะ เพราะมันสุภาพ แล้วก็ถ้าพูดบ่อยๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกติด ที่เราเรียกเพื่อนว่าคุณ เรียกเราว่าผม ไม่ได้รู้สึกเคอะเขิน คือผมว่าไม่จำเป็นนะว่า การพูดว่ามึงกูหรือฉันแกอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดความสนิทสนมกัน การพูดจาสุภาพก็สนิทกันได้ครับ แล้วสมมุติว่าหนุ่ยสั่งงานอะไรขึ้นมา ผมก็จะตอบว่าครับ ได้ครับ โอเคครับ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีแบบว่าได้จ้า ได้นะจ้า อะไรอย่างเนี้ย แต่ที่แบไต๋เนี่ยบางครั้งเราก็มีการประชุมที่ไม่ได้จริงจัง หรือว่าอ่ะประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีการหยอกล้อคุยเล่นกันได้ แซวกันได้บ้าง อันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไร เรื่องนี้ไม่ใช่การพูดจานะครับ แต่ว่าการเขียนหรือส่งไลน์ส่งข้อความเนี่ย ผมว่าก็ต้องคำนึงถึงเรื่องคำพูดด้วยเช่นกัน ลองนึกภาพว่าถ้ามีเจ้านายคนหนึ่งส่งไลน์ไปสั่งงานลูกน้องสองคน คนหนึ่งตอบกลับมาว่าได้ครับ อีกคนตอบกลับว่าได้จ้า สระอายาวๆด้วยนะครับ มันก็ตังหงิดตังหงิดนะว่า นี่ยังไงคือประชดเหรอ หรือตีสนิทเหรอ หรือว่าน้องมันก็แค่อยากทำให้รู้สึกอารมณ์ดีเท่านั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันเป็นตัวอักษรเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำเสียงอยู่ในนั้น มันทำให้เจ้านายสามารถตีความได้หลายแบบ ดังนั้นผมว่าการเขียนคำพูดคำจาในไลน์หรือข้อความเนี่ยขอให้สุภาพไว้ก่อนเป็นดีที่สุดครับ หลายท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วผมเป็นตัวของผมแบบนี้ได้ไหมล่ะ ผมไม่อยากปรับ รับไม่ได้ก็เรื่องของคุณ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้นะ ก็ ก็ได้ครับ ไม่ต้องปรับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องทำงานคนเดียว เพราะต่อให้คุณเป็นฟรีแลนซ์ ทำงานอิสระ คุณก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นอยู่ดี เชื่อผมสิ เอาตรงๆนะครับ ผมว่าไม่มีอาชีพไหนในโลกใบนี้ที่คุณเป็นตัวของตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราอยู่ในสังคมที่เราจะต้องปรับตัวเข้าหากัน สมมติคุณเป็นดารา คุณก็ต้องพูดจาดีๆกับนักข่าวกับแฟนๆ คุณเป็นแม่ค้าก็ต้องพูดจาดีกับลูกค้า หรือกระทั่งคุณเป็นช่างก่อสร้าง คุณก็ต้องพูดจาดีกับเจ้าของบ้าน และถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณก็ต้องพูดจาให้เหมาะสมกับ ที่คุณเป็นผู้นำของประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Pop Culture Podcast episode นี้ครับ หวังว่ารายการจะไม่ปลิวไปซะก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้ากับ Pop Culture Podcast และนี่คือ Pop Culture Podcast ติดตามตอนใหม่ได้ใน beartai POD